สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาฮอดเฮือนแม่น้อยแล้ว มาซื้อถ่านนำเพิ่น
โอ้ย
เพิ่นมาให้แล้วก็เพิ่นบอกว่ามาให้อุดหนุนก็เลยแบบว่าราคาเพิ่นก็ขายถูกอีกอ่าเพิ่นก็มาเปิดประตูพอดีเนาะ
มามามา เปิดประตูให้พี่น้อง
อ่า ไม่ใช้ถ่านหั่นโอ้ยเปิดก็เปิดบ่ได้ประตูน่ะได้เนี่ย
นี่ นี่มันกล้านี่
มันค่าหยัง
นี่ละ
<laughs> ไม่ใช่ถ่านนะฮะเออ
อ่า
มันจะกล้าอยู่สบะ
สบายดีพี่น้อง
บ่
เจ้ขาวเพิ่นจะมาหนูถ่านเราดีไหนถ่านลงผงด้วยว่าจะไป
กล้าบ่ พระเท้าจังใดถ่านอบบ่
อบเตาอบเบิ่งในคลิปข่อยฮู้รถ
เออเตาอบ อ่ะก็จะกลับไปเบิ่งเพราะว่าอยากสั่งเพิ่นหลายเถื่อเด้
โอเค ไปกับไป
สิพาไปเบิ่งสบะ
พาไป
อุ๊ยใจดีน่อยใจดีใจดี อยากไปเห็นเพราะว่าเอาใส่ปิ้งไก่เด้เขาบ่อยากให้มันแตกเด้คันเตาอบแล้วมันบ่แตก
บ่แตกค่ะเรามันบ่แตก
เออ คันถ่านแบบว่าเตาเขาเอาขี้ดินคูนซื่อๆนะ
มือกล้องมือใหม่บ่น่ะบ่
มือกล้องมือใหม่ร้านทรายร้านทรายหล่อได้ร้านทรายเนี่ยนี่ถ่านมาเบิ่งนี่อันนี้ถ่านเตาสไลด์อันนี้คันถ่านอะไร
หลานเออหลานชายเพิ่น อันน่ะสาว
สามพัน
สาวห้าพันข่อยขาย
เอออันนี้เด้
ไปซื้ออันน่ะสิบแปดไปขายให้เจ้า
เออ สิบแปดปะครับพาไปพาไปเบิ่งลูกพงนำอยากไปเห็นบอยเพิ่นอยู่นะ
ไป ไปไป
ไปไปเจอกันบ้านลูกพงเนาะป้าอันน้องทองบ่ไปนำตัว
ไปอย่างไร
ทองไป
เอารถก่อน
เอารถรถไปใส่
รถข่อยเด้เดินเครื่องเฮือนนั่น
เอาเอารถขึ้นทางเฮือน
มันนักอะไร เอาก็เอาขึ้นแล้ว
เอาก็ให้โซ่แทนรถเอารถขึ้นทางเฮือนเอารถอ๋อนึกว่ารถเก๋งขึ้นทางเฮือนเนาะ
รถจักรรถจักรค่ะ จ้าเอาขึ้น
เออมกม่วงเนี่ยบ่เป็นเนาะ พ่อน้อย มกม่วงเนี่ยบ่เป็นเนาะ แล้วมือสิบังกล้องฟังในยามมือใกล้ฟังกล้องเนอะเป่าห้าน
มาเข้าห้านเด้อ มาเข้าห้าน
สิไปนั่นเฮือนลุงพง
เอาใช้ท้องเด้อ เอาอย่างน้ำข่อยก่อนสุดนี่แล้วก็
เออกลับไปเบิ่งเออ
สุดหน้าเราเขาสุดหน้าแล้ว
แล้วไพ่จะไปส่งมาแล้วไปเบิ่งกล่องก่อนไปเบิ่งบัดเตาก่อนจังได้สั่งน้ำเพิ่นหลายนะ
เรา ลุงลุงพงไปส่ง โอเคโอเคสิพาไปอุดหนุนลุงพงเด้อพี่น้องเด้อ อาเจ๊ขาวไปอุดหนุนเรา
เห็นไม่น้อยบอกว่าอุดหนุนซอยกัน
อุดหนุนซอยแล้วในโตนเรา
เฮ็ดได้ก็ได้ซื้อทานอยู่แล้วอะนะการอุดหนุนซอยคนหูจักซะ
แม่น
<laughs> ไม่น้อยนับทางแล้วไกลบ่น้อย ก็ไปตามห้องเฮือนเพิ่นนี่แหละ สบายดี ป้าดินดอนตอนนี้กะคนเห็ดหลายเนาะ เออ ไปบ้านพ่อใหญ่พง ไปเบิ่งคนเผาถ่าน ไกลเติบเนาะ <laughs> น้องทองก็ไม่น้อยขี่ก่อนเพราะว่ามันเป็นเป็นไปดูแต่มันหูจักหนทาง มื้อนี้ได้มือกล้องใหม่ไอโตโน่
ไปแล้ว
มาหน้าหน้าเจ๊กุหลาบเขียวก็ไปทางนี้นะ เออนี่นี่เข้าทางนี้เลย เออบ้านเพิ่นอยู่ไกลนะฮอดเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง มักสมโมงได้นี่ฮะ แม่นบ่ เออมาฮอดแล้ว
เจ้าทานเราเนี่ย
เออฮอดเทือนพ่อใหญ่พงแล้ว
ลุงพงมาไว้คนที่ทางทานเนี่ย มาพี่มาพี่
เออคือไปเอิ้นเพิ่น
เออเลยได้เนี่ย
อันนั้นน้องทอง
น้องทองสบายดีสบายดีจ้าปะลุง
ลูกสาวเพิ่นอันนี้ของไผน้องทองอันนี้ของหยัง
โคก โคกเขาทิ่มไว้โคกไก่โคกมันโคกเล็ก
เออหักดินพ่อใหญ่พงอยู่แถวนี้บ่สบายดี
สบายดี
เออ สิมาสั่งค่ะมาเบิ่งทานเลยสิมาสั่งทานเจ้ามาสิเจ้าก็เฮ็ดให้เฮาไว้สิมันกล้าเจ้าจะเอาไม้หยังเฮ็ด
เราสิมาทางทานน้ำเจ้า เอาเข้าเตาหรือ
ไม้ติ้วไม้ยังไง
ไม่ติ้วไม่ยังนั่นบ่
เออมาโลดให้เผาให้เฮา
เออผู้ใดที่มาเอาครับ
บ่เอาเมื่อใดก็มาส่งเอาไปส่งเฮือนแม่น้อยไปส่งเฮือนเฮาโลด
ฟังฟัง
เออ
เจ้าไปเอาซาเล้งนั่น
มาคนเอามา
เอาไปส่งทานให้เราก่อน มื้อนี้ขึ้น
เออ
ไปนำเฮาก่อนเด้อ ไปส่งข้าวเดียว
ข้าวเดียว
เออแป๊บเดียว
เอาท่าที่เฮือนนี่นะ
เออ
เอาของทานของเจ้ากุดและในใจในใจ
อันนี้ก็เอาอีกอันนี้ก็เอาอีกแล้วแหละ
อันนี้ก็เอามาเบิ่งนี่
หมดแล้วนี่
เอา มีซิปเอาซิปเอาโกยหมดแดงกัด
มาสิ
หมดแล้ว
พามาพี่
เออเพิ่นเฮ็ดเผา
มาพี่เออ
เพิ่นเฮ็ดถ่านพี่เนาะ
เขาเลยจะไปส่งเพื่อนเขาละ
เจ้าก็หาโลดมีอาชีพเฮ็ดแล้วก็เผาเผาแล้วก็ไปให้ส่งเฮือนเฮาเนาะ
พาไปส่ง เพิ่นสิมาอุอันนั้นเจ้าเออ
ทองมาอุดหนุนซอย
อุดหนุนผ่านเจ้าซอย
เออ
แน่นะ
บ่ต้องไปหายมายอกมาแยก
ดินเราเมิดวันนี้ฮะ
ดินหลัดเอออันนั้นอันน่ะดินพวกลูกเศษประกันธนาคารเด้เขาให้เราเผาซื่อๆเราบ่ได้มีดินไหน
เออ เออ เออ
เราบ่ได้มีหยังน่ะลุงพงใจตน
เออแล้วก็เฮ็ดแบบนี้เนาะ
แม่น
เออไปดูนี่เลย
เนาะลุงพงเนาะ
เออ
เอาไปส่งเพื่อนเฮาหันเงินน่ะบ่ได้ยากแล้วนั่น
เออเอาไม้ติ้วนะเจ้าก็เฮ็ดโลด
เราเจ้
เออไม่กิ้วไม่ยัง
น้องน้องทองก็มาซอยพ่ออยู่ว่าลูก ฮะ
บอกนะ
มีแต่เขาโรงเรียน
โอ้
อืม เจ้าก็เฮ็ดโลดพ่อใหญ่พง แล้วก็ไปส่งเฮา
อันเพิ่นสิมาอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ
อืมเฮาสิอุดหนุน
เพิ่นสิมาอุดหนุนทานพ่อเฒ่าอันนั้นพง
นั่นแหละ
อยากมาเห็นเตาคันเตาอบแล้วมันมันนั่น
เพิ่นอยากเห็นเตาคันเตาอบมันกล้าบ่
เออจะอบถึงบุยาก
มันกล้า
มันบ่แตกนำมันบ่
เลย
มันบ่แตก
มันบ่แตกนำเด้อพี่น้อง
คันเตาแบบคือแม่ไม่นิลาเห็ดนั่นแล้วผัดนั่นดิ
เฮ้ยเนี่ย แต่อันนี้ของเขาย่นเขาเอาแล้ว
เออ
สามสิบ
เออพอดีแหละเที่ยวหนึ่งสามสิบจักมือ
กล่องเรางามมาเลยเนาะ
ไอโฟนสิบสามแม็ก
ว่าก็เผา
ป้า
มือหนึ่งมือสองติด
กล่องเจ้างามๆเนาะ
เออมือหนึ่งจักมือได้สามสิบสอบเนี่ย
ไอโฟนสิบสามโปรแม็ก
เห็ด
ใส่แจ๋วเลย
ห้าหมื่นปลาย
หามพืชจักมือ
ไม่น้อยอยู่หลังกล่องเด้อพี่น้องส้มกล่องเจ้ขาวว่างามมาเลย
หาพืชจะได้สองสามวัน
สามวันเผาอีกจักวัน
สามก็สามวันนี้
พอดีเอาเอาง่ายๆตีไป สิบมื้อซะ
เออ
เออ
เออสิบมื้อสามสิบสอบไปสิ
เออ
เออสิบ
กา
ได้
มือ
หาไม่ติ้วไม่บกไม่พิสังนะมันจะกันนะเราไปส่งเฮา
ไม่บกไม่
เออได้
เอาซาเล้งเฮานั่นไปส่งโลด
นะ เอาซาเล้งไปส่ง มื้อนี้ใส่แล้วไปส่งสวะ
เออให้เราไปส่งให้เมื่อนี่
เออให้เราไปส่งเจะจังได้เงิน
ไปขึ้นไปน้ำเฮาเด้อ
เออ
ขึ้นไปขึ้นไป สิให้เอาเงินยาโศกยาสูบมัน
เออไปซะ
เออไป
<laughs>
เออ
อ่ะยาส่งแท้สุดแล้วว่าบ่พ่อต้องกึกในเนิงแบบว่าพอเด็กพอมีกำลังเนาะ
เออบ่ได้ยากให้เรากึบเออให้เรากึบ
เออแม่นแล้ว
เรากึบตลอด
อายุจักปีแหละเจ้าฮะ
โอ้ยกก็หลายแล้ว
เท่าใด
ผู้แหละที่สิบปลายไปแล้ว ผู้แหละ
เจ้าอย่าว่าไล่แล้ว
เออ
เจ้าน่ะมันหาชิบลุงปง
เออผู้แหละ
หาเซฟเจ้าก็ยังเป็นน้องเฮาก็จ้ะ
เออ เออ
เราเป็นน้องเจ้าใด
เราเป็นน้อง
ทางเราถูกสื่อๆเรากับ
บอกเราตัวน้อยเด็เราตัวน้อยเราตัวน้อย
ผู้เก่า เออแล้วกับเราก็ตัวน้อย นี่มึงทองกับตัวน้อย นุ่มสิพองมาได้น่ะ
โอ้
ต้องใส่เสื้อซ่อนให้ให้แม่ให้แม่น้อยซื้อเสื้อซ่อนให้แบบเป็นเป็นอะไรเนี่ยซื้อแล้วต้องใส่เด้อเพราะว่าถ้าเริ่มจะเป็นสาวเลยเนาะ
พองแล้วพองแล้วเห็นบ่เห็นบ่ ซื้อแล้ว ใช่ แม่นแม่นป้าป้า
ปะก็มาเบิ่งน้ำเพิ่นแล้วก็เออเต้าเนี่ยโอเคเพราะว่า
มีน้ำมันแล้วบ่หัน
มีมีเ
มีแล้ว
เออมีเยอะ
ขาสิให้อันนาดอกเขาสิไปซื้อให้เออ
เอาขึ้นส่งไว้
ไปซื้อให้เขาเดี๋ยวอะไรกับท้องพูดแล้วว่าเขาขี่รถจักรพาไปอะแหละโอ้ยพ่อใหญ่อันนี้
พาไปได้ เออได้ได้
บอกก็ไปน้ำกันหั่นแหละไปน้ำกันเพราะว่าที่สำคัญแม่น้อยบอกว่ายันเจ๊ขาวแบบว่าบ่ให้เงินยันเจ๊ขาวโจม
เออ โอ้ยบอกคือ
<laughs>
บอกคือปานนันดอกเด้เราแต่ไปไปลุงพง
โอเค ไป ลุงพงษ์สาทานไปส่งเนาะ มือกล้องกับมือใหม่คันกล้องคันถ่ายบ่งามโทษไอโน่เด้อไฮโตโน่เนาะ
งามได งามได
อ้าว
เพราะว่ามือมันสั่นเมื่อมือกล้องใหม่
มือสั่นบ่ลูกมือสั่นบ่บังลา
และเป็นพระเอกพระเอกใหม่ได้จำหน่ายเพิ่นสิออกหน้ากล้องปะ
เอ อมือ เออให้เพิ่นออกหน้ากล้องอยู่กันเลย
เออ
ไม่ยังบ่นี่แบกมานำอยู่บ่
กะสมบัติไป
ฮะ
สมบัติ
เอาได้เลย
No stone.
เอออุ้มเอาอุ้มมาลูก
ลูกสาวเพิ่นกระดุได้
มันมาค้นส่งแม่
น้องนัดเต
น้องนัทสบายดีหรอบ่ลูก
น้องนัดลูกลูกพ่อใหญ่หวันว่าลูกลูกไม่ใหญ่น้อย ฮะ
<laughs> ลูกน้ำกันน่ะล่ะเจ๊ขาว
เออลูกน้ำการตั้งใจยินบ่
แม่นค่ะ
ไอโน่บ่ซอยบ่ไอโน่
มาความดี
ฮะ
มาความดี
ไอโน่สบายดีแหละ
สบายดี
ไอโน่ทาบอกเนาะ
เออครับ
โอ้ยเพิ่นเด็กน้อยอยู่เนาะ
อ่า
ส่งเขาเลยลูกค่อยๆลูกเด้อ
มาอุดหนุนทานซอยพองสาววะ
โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อแม่นอยู่ค่ะ
น้องสาวนอกใส่หรือน้องสาวในใส่
เอาจะชอบ
ฮะ
เอาหมดนี่แล้ว
ที่บดว่า
พ่อบอกสิสิบห้าสอบหรือสิบสอบก็ได้เอาเอาสำใดก็เอาไปสำนั่นแล้วเพียงเดียว
เอาหลายๆลูกค่ะให้มันคุ้มค่าน้ำมันรถค่ะคุณเจ้ขาวค่ะ
ไม่ต้องค่าดอกรวยแล้วไม่น้อยฮะ
โอ้ยสาธุ
ไอ้นอกคือเจ้าเห็ดเป็นฮะ
เอาตัวนี้นี่นี่ อะไรมันลุกใส่ให้เจ้ขาวเด้อเรา
เอามันลุกปะ
เราสิลุกได้จะหน่อยได้มันเหี่ย
คือว่าวันแหละท่านท่านนั้นไม่เตี้ยวไม่ติ้วไม่บกไม่ยังจะเอาไปส่งเฮาไปสิ
เอาไปเชิงพร้อมเนาะ
สิบห้าสอบ
ให้ทอง มันโน่ลูก
ไม่ สิบห้ารวยได้เลยนะ YouTube กับเฮ็ด
เจ๊
อันนั้นทานกับขายห้านอาหารกับ ห้านขายเครื่องกับเปิดเนาะ
เอาของงามของเรา เออฮะ
น้องทองไปรถทดต้นไม้บ่ดุเนาะ เออ
แปด
เป็นมือขวาบะคนสนิทซิด
เออ บ่เฮียบ่นี่
มัดแล้ว
ก็ต้องอนามัดเอา
จักสอบนี่ฮะ
หาเชือกรัด
จักสอบนี่ฮะ
ไอ้โน่คือบ่ไปหามซอยเอื้อย
จักสอบนี่
เก้า
สิบสองเก้าแล้วบ่นี่
ฮะ
เออหาก็ได้เก้า
นอนเอาเนาะ ตัวนี้อยู่เทิงเนาะลุง
นอนแล้วโลดนอนกลาง
เออ
เก้านี่เนาะ
เลย
เออ
จักสอบเอาจักสอบ จักสอบ
ชิดอ่ะ
สิบ
สิบแล้วบ่นี่
ว่า
เอามาอีก
มาอีก
โอ้ยหมด ขาดลุงผงเด้อนี่เด้อ
เออ
ฉันบ่ชอบ
ได้ดอก
บ่เป็นทานแม่น้อยบ่แม่น้อยบ่ได้กำไรนำบ่
นี่ของนี้เลยนะ
มันสิเฮียลุงผงเลย
แบบร่วมด้วยช่วยกัน
ขอเชื่อว่า
แบบสิ
ได้บ่นี่
ได้คือกัน
ฮะแล้ว ได้บ่ลุงผง
ไปบอก
ได้แล้วได้แล้ว
ฮะซอยเราก่อนเด้อ
อ่าอยู่ละซอยบ่
ซอยแล้วเราไปส่งให้ก่อน
เอาคือว่าเอาเท่านี้บ่เอาไว้ขายสบ่นะ
บอกว่าบ่ได้เอาไปขายอ่ะเอาได้อีก
เออ
ใช้อีกรอบนึงเลย
บ่เลย ไปเอามาอีกมามาสิให้สอบน่ะ เป็นเมาหมดเด้อเจ๊ขาวค่ะ
เนาะคือเนาะ
ใหญ่ใจ
จนค่ำเนาะ ขับไหวบ่เนี่ยฮะ
เออแล้วก็
โอ้เราบ่แม่นรุ่นธรรมดาเด้เราน่ะ
อืม บ่รุ่นธรรมดานะไอโน่ไปเปิดประตูให้แล้ว
เออ
แล้วไปเจอกันอยู่บ้านเจ๊ขาวเด้อพ่อแม่พี่น้องไอ้น้อยสิไปตามเอาเงินเนาะอย่าบ่ได้เงินนี่
โอเคโอเค โอ้ เอออย่าว่าจังซั่นเด้อเฮาค้าเฮาขาย
รวยแล้วรวยอีกเพิ่นฮะ
ตา
เอาเข้ามาทางในพี่เพิ่นก็มาฮอดแล้วพี่พี่เอาเข้ามาสิเข้าได้บ่เข้ามาโลด
เอารถลุงพงษ์เขาสิหามมาเด้หามซอยเฮาเกี่ยวบ่
หามสอดกันฮะ
เอารถได้อยู่
เข้าโลดได้อยู่ได้อยู่
อยู่ให้มัน
พ่อใหญ่พงษ์พ่อกาเอาจอดนี่ก็ได้เอาจอดจอดจอดอ่ะ
โอ้ เออ
เพราะว่าถ้าเจ๊ขาวก็ยังหลายอยู่เพราะว่าเขาจะมาส่งตลอดเลย
ได้ มาส่งซอยเฮาหมดเลย ยกไปกัน ได้ค่าแรง
ฮะ <laughs> ว่าแต่กระบาบละ
เออให้ค่าแรงเพิ่นเด้เพิ่นก็ได้
เอ อ
เนาะลุงพงษ์เนาะ
เพิ่นก็มาส่งฮอดถึงเฮือนเนาะ
ไปจอยสอบแล้วมันสิอย่างนั้นนะเออ
ทั้งหมดจักเป่าหัน บ่นังทอง เมนเมนกองโลด
เป็นคนขายถ่านเลยเด้อพี่น้องเด้อแม่น้อยเป็นคนขายถ่านเลยเด้อพี่น้อง
ทานเจ๊ขาวก็หลายหลายฮะ เป็นคนขายถ่านเหรอบ่
ห้าหก เป็นคนขายถ่าน
เพราะว่าเขาจะมาส่งกับประมาณสิบห้าพันครับมาส่งเจ้าฮะ
โอ้โห เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่กระสอบ
สิบสี่สอบนะ
จ้าสิบสี่จ้า
อืม
ให้ค่าแรงผมอีกได้นี่
ให้ค่าแรกลูกพงเขาได้ค่ามาส่งไหม บ่
โอ้ยมันหลายพันกี่สองพันกี่เนาะ
จะให้แล้วจัก
เออ
แปดแสนก็พอแล้ว
เออให้ละแปดแสนลด
ขายทานได้สองแสนกว่าแล้วก็ให้แล้วแปดแสนแบบสิ
เอาได้นั่นบ่ใจขาว
เออเอาแบบนั้นแหละ
เออเอา
ไปย้อนเลยไหมเหลือสองสอบสุดท้ายเลย อันนี้บอนแบบว่าบอนแบบว่าคั่วไก่บ้านเจ๊ขาว
นี่ละ
ห้องน้ำแล้วก็บอนจอดรถน้ำเด้
ห้องน้ำให้แขกให้คนบ่
แม่นห้องน้ำให้แขกให้คนแล้วก็บอนจอดรถเนาะ กะทอนนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาส่งหอดเทือนหอดซานแล้วก็ขอบมกขอบใจหลายๆเออ
ขอบใจคือกันเจ้ขาวขอบคุณขอบใจที่อุดหนุนถ่านแม่น้อยแฟมิลี่
ที่อุด โอ
ขอบ้คุณค่ะ
ก็อยากแบบว่าอยากให้อาชีพเพิ่นคือแม่มานิลาก็คือว่าอะไรให้เพิ่นเผาเพิ่นก็บ่เผาเพิ่นเมื่อยอยากซอยเพิ่นอยู่
ไป เออเราบุเราบุมีคนซอยเราขยันแน่
แม่น
เราผัดนกคนเดียวป้าเฮือนเจ๊ขาวเฮา
ทุก ทุกคนเขาบอกว่าคือบ่ซอยแม่ไม่ล่าโอ้ยแล้วเผาคู่เทือกับไปเอาคู่เทือหักบ่ได้หักบ่ได้ถ่ายเพิ่นนะขอบใจเด้อพ่อใหญ่พงษ์ขอบใจขอบใจเนาะจังไดก็ขอบใจเด้อแม่น้อยพ่อใหญ่พงษ์เนาะคลิปนี้กา
เมื่อถ่ายอยู่เฮือนสิ เอาคลิปอยู่เฮือนเด้อลูกพง ขอบใจคือกันจ้าขอบมกขอบใจ
เนาะ ก็ขอบมกขอบใจหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะจังไดก็ขอบ จังไดก็ขอบคุณนั่นแหละฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี มีแต่สุขภาพ
แข็งแรง
แข็งแรงสุขกายสุขใจเฮ็ดสิ่งใดก็ให้ได้ดังใจคิดดังใจปรารถนาเนาะสบายดี